อันนี้เราก็ไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์ให้มันลำบากนะครับ ผมคิดเอาเองได้ว่า อย่างแรกเนี่ย คนหรือเปล่า ผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีขาวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใส่หมวกหรือเปล่าท่านผู้ชมดูคลิปแล้วคิดว่ายังไงใส่หมวกไหม แต่คนที่ไหนคนบ้าอะไรมันมาเดินตอนกลางคืนข้างถนน มืดๆนี่ครับไม่มีไฟเลยสักดวง เล่าเรื่องผีแบบ มีคลิปครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวัตและก็รายการสยองขวัญวัน วันไหนก็ช่างนี่เอาเป็นรายการสยองขวัญวันอังคาร สยองซะไม่มีแล้วกันโอเคชื่อนี้ดีกว่า วันนี้จะมาแปลกหน่อยนะครับซึ่งก่อนที่ผมจะเล่าเรื่องเนี่ย ผมจะเปิดคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยแล้วกัน โอเค คลิปแรกนะครับก็มาจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งนะครับ ไป หลังจากที่ดูคลิปแล้วมีอะไรแปลกไหมไม่น่าจะมีใช่ไหมเพราะว่าก็ แค่เด็กสองคนเขาวิ่งเล่นกันอยู่ในบ้านแล้วกล้องวงจรปิดก็จับเอาไว้ได้นะครับ แต่ความจริงแล้วคุณเจแวนโกเนี่ยโพสต์เอาไว้ว่า คืนนี้แม่เรารับหลานของเรานะครับมาเล่นที่บ้านมาเลี้ยงที่บ้านเนี่ยแต่ทว่า เรามีหลานคนเดียว เอ๊ะไหมเริ่มเอ๊ะแล้วนะครับ หลานบอกกับแม่ของเราว่า เขาไปเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งและเขาก็เล่นด้วยกัน ถ้าคุณเจแวนโกนะครับมีหลานคนเดียวจริงๆแล้วไอ้ที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย มันคือใคร คือตัวอะไรนี่ครับ ก็ในคอมเมนต์ก็เสียงแตกกันบ้างนะครับอาจจะเป็น ลูกคนข้างบ้านนะครับที่หลานของคุณเจแวนโกเนี่ยชวนมาเล่น อีกอย่างก็คือ ฉีกไปเลย เพื่อนในจินตนาการ ซึ่งหลายๆคลิปเราก็จะเห็นคลิปแบบนี้นะครับที่ว่าเด็กๆอาจจะเห็นเพื่อนในจินตนาการบ้างคลิปต่อมานะครับถ้าหากเป็นท่านผู้ชมขับรถไปในยามค่ำคืน แล้วท่านผู้ชมเห็นสิ่งนี้ล่ะ
Go faster! I am gonna go in the middle. Oh my god.
Oh wait, there she. She's walking the.
โอเค คลิปนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรนะครับ เพราะว่าคลิปมันพูดภายในตัวของมันเองอยู่แล้ว คุณอาเจนะครับเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเป็นวันที่ 6 สิงหาคมนะครับปี 2021 คุณอาเจเขาขับรถมากับน้องสาวเนี่ยลงจากทางด่วน น่าจะชื่อว่าแอลเบอร์ตานะครับที่ประเทศแคนาดา ตอนนั้นน่าจะสักประมาณ 4:30 ผมจำไม่ได้ว่า 4:40 อ่ะ 4:00แล้วกัน เขาก็ชวนกันคุยกันภายในรถเนี่ยเพื่อแบบว่า ขับรถกลางคืนอ่ะมันง่วง แล้วตอนนั้น 4:00อ่ะก็ ชวนกันคุยไป ส่วนคนน้องก็อัปเดตโซเชียลนะครับก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ อัปเดตแบบคล้ายๆถ่าย vlog อ่ะฝรั่งเขาชอบถ่ายกันอ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ถ่ายติดคลิปที่เราได้เห็นนี่แหละ อันนี้เราก็ไม่ต้องไปอ่านคอมเมนต์ให้มันลำบากนะครับ ผมคิดเอาเองได้ว่า อย่างแรกเนี่ย คนหรือเปล่า ผู้หญิงใส่ชุดเดรสสีขาวเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใส่หมวกหรือเปล่าท่านผู้ชมดูคลิปแล้วคิดว่ายังไงใส่หมวกไหม แต่คนที่ไหนคนบ้าอะไรมันมาเดินตอนกลางคืนข้างถนน มืดๆนี่ครับไม่มีไฟเลยสักดวง ใครอ่ะ คนสติไม่ดีเหรอหรืออะไรยังไงมันก็ทำให้อดคิดไปไม่ได้ว่านี่ครับมันจะโยงไปข้อที่2นั่นก็คือ เกิด อาจจะไม่ต้องคิดมากนี่ครับอาจจะเป็นพลังงานบางอย่างหรือผีนั่นแหละ ท่านผู้ชมล่ะคิดยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ โอเคคลิปสุดท้ายนะครับอันนี้ คงต้องขอเล่าก่อนเพราะว่า เปิดให้ดูก่อนนี่ท่านผู้ชมงงแน่นอนนี่ครับเรื่องนี้มาจากชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งเดี๋ยวผมสมมุติว่าคุณยูกิแล้วกัน คุณยูกิทำงานเป็นเซลแมนนะครับและเขาต้องขึ้นเครื่องไปทำงานที่ต่างประเทศอะไรแบบนั้น แล้วตอนนั้นมันเป็นช่วง โรคระบาดอะ เราต้องทำยังไงเวลาเราไปต่างประเทศเราไปต่างเมืองไปต่างจังหวัด กักตัว คุณยูกิก็ต้องกักตัว7วันนะครับตามมาตรการที่เขาวางเอาไว้คุณยูกิก็เลยไปแบบว่า book โรงแรมไว้โรงแรมหนึ่งซึ่งเขาเป็นคน book เองด้วยนะไม่ใช่ว่าทางการที่เขาให้กักตัวเนี่ยเป็นคน book ไว้ให้ แล้วก็ไปพักนะครับไปกักตัว7วัน ไม่ถึงวันที่3เนี่ยในคืนวันที่2คุณยูกิเขาก็คอกับเพื่อนไปเรื่อยๆอยู่แล้วตามปกตินะครับเพราะว่าเวลากักตัวเนี่ยมันจะเหงาออกจากห้องก็ลำบากอะไรแบบนี้ เขาก็เลยคอกับเพื่อนในคืนที่2แล้วจู่ๆมันก็มีเสียง อย่างนี้เลย
誰もおらんかったわ。
本当マジで。誰か部屋間違えたんじゃない？
もうほら。まあ、飯の時はノックされるんやけどね。
隔離はいつまで？
まあ、あと5日。
เขาก็ออกไปดูนะครับแต่ก็ตามสไตล์นะครับ ไม่เจออะไร เขาคิดว่ามีคนมาส่งอาหารหรือเปล่า ส่วนเพื่อนก็คิดว่าเอ้า อาจจะมีใครมาแกล้งไหมหรืออะไรยังไงนะครับแต่ เพื่อนเขาก็ทิ้งท้ายไม่ได้แสบมากนะครับ ไม่ใช่ว่าห้องเองมีผีเหรอ
また聞こえたね。
また。うん。
今、録画してるまだ。
してる。
あ、ちょっと待ってよ。
え、何してんの？
ちょっと見て。
え、その強盗とかだったらやばいんじゃない？
まあ、証拠取れる。
あ、証拠ちょっとフリーズ、あ、フリーズしてるけど、証拠取れなくない？あ、大丈夫。いないじゃん。誰もいない。
誰もいないっしょ。
おう。
見てこれ。
前の部屋のやつがなんかいたずらでやってんじゃない？
คุณยูกิก็เลยแบบ เอ็งนี่แสบมากเลยวะไม่ได้คิดอะไรมากนะครับก็เลยกลับเข้าไปนอน ในคืนนั้นก็ไม่เจออะไรแต่คืนต่อมาก็มาอีกแล้วก๊อกก๊อกก๊อก คุณยูกิก็เลยรีบคว้าโทรศัพท์วิ่งไปถ่ายนะครับแต่ เสียงมันหายไปซะก่อน ก็เลยอ่ะโอเค อาจจะคนแกล้งจริงๆแล้วมั้ง แต่ตามที่ผมคิดนะครับมันก็อาจจะเป็นคนมาแกล้งจริงๆนะเพราะว่า เราจะเห็นคลิปไวรัลนะครับในช่วง ที่มันมีโรคระบาดเนี่ยคือคนมันกักตัวแล้วมันเบื่อแล้วมันก็ทำอะไรแบบว่า ติ๊งต้องหลายๆอย่างอะอย่างตะโกนด่ากันข้ามตึกอะไรแบบนี้และถ้ามันมีคนมากวนจริงๆนะครับผมคิดว่า ไอ้คนมาเคาะประตูเนี่ยมันน่าจะวิ่งเร็วกว่ายูเซนโบนะครับเพราะว่า พี่ยูกิเปิดประตูปั๊บ ไม่เจอใครอะ คืนต่อมาก็เจออีกแล้วนะครับแต่คราวนี้คุณยูกิแบบว่า มึงมา มึงมากูรออยู่
はい。Who is it?
แล้วมันก็มาจริงๆเนี่ยพี่แกก็เลยรีบวิ่งออกไปดู เหมือนเดิม ไม่เจอใครนะครับเงียบไม่มีใคร ว่างเปล่าเนี่ยครับ แต่ถ้าว่าขากลับเข้ามาในห้องเนี่ย ประตูภายในห้องมันเปิดแทบจะทุกบาน สุดท้ายเขาก็มีความคิดแวบหนึ่งภายในหัวนะครับว่า หรือว่าห้องกูนี่แหละน่าจะมีผี ไม่น่าจะมีคนมาแกล้งหรอกเขาก็ทนมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงคืนที่6เดี๋ยวอีกวันเดียวก็ได้ออกแล้วอันนี้คืนที่6แล้ว เอาแบบนี้แล้วกัน มันมีคอมอยู่ เขาตั้งคอมเลยแล้วก็ตั้งกล้องเนี่ยแบบเนี้ย ไว้หน้าประตูแล้วก็กดอัด ไว้มันทั้งคืนนี่แหละรอดูซิว่าจะเจออะไรหรือเปล่า แล้วก็มีจริงๆเสียงเคาะปอกปอกปอกก็มาจริงๆ และด้วยกล้องนะครับที่ตั้งเอาไว้เนี่ย พอเขามาเช็คดูทำให้เขารู้ว่า เสียงมันไม่ได้มาจากประตูหน้าห้อง มันอยู่ในห้องเขา และเขาก็หยิบ iPhone นะครับขึ้นไปถ่ายเท่านั้นยังไม่พอนะครับหลังจากนั้นคุณยูกิเนี่ยก็เลยมาเช็ค footage ในคอมเนี่ย ขวดน้ำมันหล่นได้เองด้วย เขาก็ทนอยู่อีกวันหนึ่งเนี่ยจนสุดท้ายเขาก็ได้ออก และเขาก็ไม่รู้ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรทางฝั่งคนดูเองก็งง ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้ เคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่ part หน้า บาย